ไงฉันเมดิสัน ถ้าคุณติดตามช่องไดอารี่ส่วนตัว คุณจะได้ไปทริปในฝันเร็วๆนี้แน่ พ่อแม่ฉันเสียตั้งแต่ฉันยังเล็ก คุณตาเลยดูแลฉัน ฉันรักท่านมากค่ะ ท่านเป็นสวของรัฐ และมักไปทำธุระประจำ ท่านไปทีไรฉันก็ต้องเหงาอยู่ในคฤหาสน์หลังโต วันหนึ่งฉันแอบหนีสาวใช้น่ารำคาญออกมา แล้วไปตามหาการผจญภัย ฉันก็เลยได้เจอกับเด็กอายุใกล้กัน แซนดี้ใจดีและตลกมาก เราตัวติดกันเลย เหมือนสปันบ๊อบและแพทริก แม้ว่าเราจะไม่ใช่ญาติกัน เราก็เรียกกันว่าพี่น้อง วันหนึ่งแซนดี้บอกว่าพ่อแม่เธอเชิญเรามาทานมื้อค่ำแม่กับพ่ออยากเจอเพื่อนสนิทฉันน่ะ เราจะไปจ้ะ ครอบครัวของแซนดี้อยู่ในย่านเสื่อมโทรมของเมือง คุณตาต้องพาบอดี้การ์ดชื่อสตีฟมาด้วยตอนเราไปกัน ทันทีที่เราเคาะประตูปาปารัสซี่ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็รุมล้อมเรา ท่านสวแมคเคนซี่มาที่ย่านเสื่อมโทรมนี้ด้วยจุดประสงค์ใดครับ วันนี้ท่านสวไม่ให้สัมภาษณ์ครับ เชิญเลยค่ะ ขอบคุณนะครับปาปารัสซี่ตามผมไปทุกที่ แน่นอนครับ คุณเป็นสวนี่ ขอโทษนะคะ ฉันรู้ว่ามันแค่เล็กน้อย เราไม่มีเงินซื้ออาหารแพงๆค่ะ อร่อยมากเลยครับ ฉันไม่รู้ว่าครอบครัวของเพื่อนฉันจน แม่ของแซนดี้คุณนายสจวตเป็นพยาบาล และคุณสจวตเป็นช่างก่อสร้าง คนนี้ใครอะแซกแน่พี่ชายฉันเอง เขาไปไหน พี่ แซกเขาป่วยโรคหายากจ้ะเขาต้องอยู่ในโรงพยาบาลไปอีกสองสามปีเลยอะฉันรู้สึกสงสารครอบครัวของแซนดี้ พวกเขาเป็นคนดี แต่ดูจะเจอแต่เรื่องประดังประเดไม่หยุด เราให้เงินพวกเขาได้ไหม เรามีตั้งเยอะนี่ คุณตาดูลังเล แต่ท่านก็ปฏิเสธหลานสาวที่รักไม่ได้ คุณใจดีมากครับ เราขอตัวก่อนนะครับ ต้องกลับแล้ว กระต่ายน้อย ตาคิดว่าคนพวกนั้นเชิญเรามาทานมื้อค่ำเพื่อขอเงิน แซนดี้อาจจะเป็นเพื่อนลูกเพราะว่าหวังผลเอาไว้ก็ได้ อยู่กับเธอระวังด้วยนะ แซนดี้เป็นคนดีอย่าพูดแบบนั้นนะ น่าแปลกที่คุณตาไม่ใช่คนเดียวที่ไม่ชอบแซนดี้ ฉันเต้นบัลเล่ต์มาตั้งแต่เด็ก และเพื่อนก็ชอบมาดูฉันซ้อม ไม่รู้ว่าเธอเห็นอะไรในตัวยายคนกินเบอร์เกอร์นั่นเมดิสันเขาอิจฉาเธอและเป็นเพื่อนกับเธอก็เพราะว่าตาเธอรวย เงียบไปเลยนะ ฉันไม่เคยให้ข่าวลือไร้สาระมาทำลายมิตรภาพของเรา บัลเล่ต์เป็นส่วนสำคัญในชีวิตฉัน แต่คุณตาไม่เคยมาดูฉันแสดง ตาสัญญาแล้วนี่ว่ารอบนี้จะมา ขอโทษนะกระต่ายน้อย ตาต้องอยู่เพราะว่ามีประชุมด่วนเนอะฉันรู้ว่างานของคุณตาสำคัญ แต่ฉันก็ยังเสียใจอยู่ดี หลายปีผ่านไปและชีวิตฉันก็เหมือนรถไฟเหาะเลย ฉันเรียนโรงเรียนเอกชน ปีนั้นนักเรียนใหม่ชื่อโลแกนก็ย้ายเข้าห้องเรา หมอนั่นเริ่มทำตัวเป็นหมาเฝ้ายามของฉันทันที ยกตัวอย่างเขาจะโวยถ้ามีใครเข้าใกล้ฉัน ช่วยอธิบายหัวข้อล่าสุดของวิชาประวัติศาสตร์ได้มะ ไปหาติวเตอร์เองแล้วก็เลิกกวนเมดิสันซะ ตอนมื้อเที่ยงโลแกนไม่ยอมให้ฉันกินอาหารจนกว่าเขาจะชิมก่อน ให้ตายสินายทำอะไรเนี่ย ให้ชัวร์ว่ามื้อเที่ยงเธอไม่โดนวางยาไง ส่วนใหญ่ฉันก็เมินโลแกนแต่แล้วเขาก็พยายามกันแซนดี้ให้ห่างจากฉันหลังเลิกเรียนไงวันนี้เป็นยังไงบ้างเฮ้ยฉันไม่อยากคุยเลยไม่ใช่เรื่องเรียนแต่คนบ้านะ เธอเป็นใครกันอยู่ห่างเมดิสันซะเธอเป็นเพื่อนสนิทฉันก็ไม่ใช่เรื่องของนายหรอกนะแต่เราจะไปช้อปปิ้งไปซะโลแกนฉันมองคนเก่งนะยายนี่ไม่ดีหรอกเขาจะทำให้เธอเสียใจอย่ามายุ่งนะ เป็นอะไรไปอ่ะถ้าอีตาโลแกนทำเธอเสียใจไม่เกี่ยวกับเขาหรอกเมดิสันฉันแค่แซกจะกลับบ้านเร็วๆนี้แล้วเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรองั้นเขาก็ดีขึ้นแล้วสิข่าวดีนี่เอิมเอิมมั้งนะคุณตากลับมาแล้วค่ะกระต่ายน้อยทำไมหลานไม่ยอมให้โลแกนปกป้องล่ะรู้เรื่องโลแกนได้ยังไงอะตาส่งเขาไปโรงเรียนหลานเขาเป็นลูกสตีฟอยากให้พวกหลานสนิทกันเขาจะเป็นบอดี้การ์ดหลานในอนาคตโลแกนนิสัยเสียจะตายมันจำเป็นตรงไหนอะเมดิสันความจริงคือไม่มีอะไรช่างมันเถอะไม่กี่เดือนต่อมาฉันก็ได้บทตัวเอกในบัลเล่ต์เรื่องสวอนเล็กวันแสดงรอบปฐมทัศน์มาถึงใจฉันเต้นแรงรู้สึกเหมือนรอเวลานี้มาทั้งชีวิต ฉันเลิกหวังเจอคุณตาในหมู่ผู้ชมแต่ก็โทรหาท่านแล้วก็ถามว่าจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวเริ่มแสดงวันนี้เหรอค่ะแต่คุณตางานยุ่งจะจำไม่ได้นี่โธ่กระต่ายน้อยตาขอโทษจริงๆนะเดี๋ยวตาจะรีบไปเลยไม่เป็นไรค่ะไม่ทันหรอกไม่กี่นาทีก็เริ่มแล้วตาสัญญาว่าจะไปให้ได้แต่ว่าที่นั่งของท่านก็ว่างเปล่าฉันทำให้ตัวเองมีสมาธิกับการแสดงและแปลงเป็นหงส์งามผู้ชมปรบมือกระหึ่มเลยในที่สุดฉันก็กลับเข้าหลังเวทีแซนดี้กับนักบัลเล่ต์คนอื่นๆดูหมองกันมากเมื่อเห็นฉันจนฉันรู้ทันทีว่ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแน่ครูเสียใจด้วยนะจ๊ะคุณตาหนูเสียระหว่างมาที่นี่ไม่หนูไม่เชื่อหรอกเป็นไปไม่ได้แทนที่จะแย้งครูก็ส่งมือถือให้ฉันมันอยู่เต็มหน้าสื่อไปหมดสวของรัฐรีบขับรถจนเลยความเร็วที่กำหนดและประสบอุบัติเหตุ ไม่คุณตาตายเพราะว่าท่านรีบมาหาฉัน เมดิสันเธอไม่ผิดนะฉันอยู่ตรงนี้เราจะผ่านไปด้วยกันนะผ่านไปสักพักหลังงานศพและได้เวลาอ่านพินัยกรรมของคุณตาทนายของท่านเชิญทุกคนที่กังวลมาที่ออฟฟิศ ไม่ได้ว่านะแต่เธอเหมือนไม่ได้กินข้าวมาเป็นอาทิตย์เลยใช่จ้ะเมดิสันเธอกินข้าวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เนี่ยกินไม่ไหวอะฉันรู้สึกผิดเกินไปแล้วทนายก็ประกาศว่าคุณตาฉันทิ้งมรดกทั้งหมดไว้ให้ฉันแต่ฉันจะจัดการมันเองได้ก็ต่อเมื่อบรรลุนิติภาวะ หนูต้องเลือกผู้ปกครองตามกฎหมายก่อนคนที่หนูเลือกจะได้ค่าใช้จ่ายรายเดือนจำนวนมากจากมูลนิธิของคุณแมคเคนซี่จากนั้นทนายก็เปิดวิดีโอข้อความที่คุณตาอัดเอาไว้ล่วงหน้าสวัสดีกระต่ายน้อยถ้าหนูดูอยู่แปลว่าเกิดเรื่องกับตาแล้วเมื่อไม่นานนี้ตาพบว่าตาป่วยรักษาไม่หายตาเขียนพินัยกรรมทันทีและจ้างโลแกนมาตาอยากให้พวกหลานเป็นเพื่อนกันจะได้เลือกพ่อแม่เขาเป็นผู้ปกครองแต่ก็แล้วแต่หลานนะเข้มแข็งไว้นะเมดิสันตารักหนูหนูก็รักตาค่ะ เธอไม่ควรโทษตัวเองนะเมดิสันคุณตาเธอป่วยก็จะยังไงท่านก็เหลือเวลาไม่มากอยู่ดีแบบนั้นแย่กว่าเดิมอีกท่านป่วยแท้ๆแต่ฉันไม่สังเกตเลยฉันเห็นแก่ตัวมากหลังจากนั้นฉันหักความคาดหวังของทุกคนที่อยู่ตรงนั้นฉันขอให้ครอบครัวของแซนดี้เป็นผู้ปกครอง เงินจากมูลนิธิของคุณตาจะช่วยพวกคุณใช่ไหม ถ้าหนูต้องการเราโอเคจ้ะ ขอบคุณค่ะคุณสจวต เมดิสัน แน่ใจนะว่าเชื่อคนพวกนี้ได้อะเธอจะปลอดภัยกว่ากับเรานะ หนูมั่นใจค่ะ พวกเขาเป็นเหมือนครอบครัวแล้ว หลังเอกสารการอุปการะเซ็นเรียบร้อยแล้ว ฉันก็ขอร้องบ้านสจวต ขออยู่ที่บ้านคุณได้ไหมคะ ที่คฤหาสน์ทำให้หนูคิดถึงคุณตา อยู่ที่นั่นมันเจ็บเกินไป ได้จ้ะเมดิสัน เอาแบบที่หนูสบายใจกว่าเลยจ้ะ หลังย้ายเข้ามาฉันก็เจอพี่ชายของแซนดี้ ซึ่งเพิ่งกลับมาบ้านได้ไม่นาน แซคทั้งหล่อมากแล้วก็ยังหยาบคายมาก ไอ้พวกปาปารัสซี่โผล่มาอีกแล้ว เพราะว่ายายหลานหน้าโง่ของท่านสวแถวนี้ไง แซคละอายใจบ้าง คุณตาเธอเพิ่งเสียนะ ฉันไม่รู้สึกอยากจะตีกับแซค ฉันต่อสู้กับปีศาจในใจตัวเองอยู่ และไม่รู้สึกอยากอาหารด้วย ดูเธอสิ ฉันไม่เคยอดข้าวนะ ไม่มีใครรอดทั้งนั้นหมายถึงที่โรงพยาบาลเหรอ โรงพยาบาลอะไรอ่ะ เลิกพูดไร้สาระเถอะนะลองพายของป้าสิ ขอโทษค่ะหนูไม่หิว เย็นนั้นแซคตวาดฉันที่ทำให้ครอบครัวเขามีข่าวเสีย ดูสิพวกบ้านนั้นพูดถึงเรายังไงอ่ะ พวกสจ๊วตฉวยโอกาสจากความเศร้าของหลานสาวสวแมคเคนซี่ อุปการะเธอเพื่อเงินรายเดือน ไม่มีคนสติดีที่ไหนเชื่อเรื่องพรรค์นั้นหรอก ถึงอย่างนั้นฉันก็ดูได้จากสีหน้าเลย ว่าพวกเขาเสียใจที่ตัวเองโดนข่าวลือเสียหายแบบนั้น ฉันยิ่งอ่อนแรงลงเมื่อไม่ได้กินดีๆ และรู้สึกมึนมากตอนที่ไปซ้อมเต้นครั้งต่อไป หนูดูเหมือนโครงกระดูกแล้วนะ นักบัลเล่ต์ควรผอมแต่ก็สุขภาพดี ครูห้ามฉันมาซ้อม จนกว่าฉันจะทำใจได้แล้วก็เพิ่มน้ำหนักคืนมา มันทำให้ฉันช็อกเลยค่ะ โลแกนนายตามฉันมาเหรอ ใช่ ไม่ใช่สิ เปล่า มันไม่ได้สำคัญหรอก เมดิสันมาอยู่กับเราเถอะนะ ฉันตัดสินใจแล้ว รู้ไหมว่าแซคอยู่ในสถานพินิจตั้งหลายปีอะฮะ ฉันนึกว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้านั่นไม่พอ ฉันจะหาเรื่องอื่นเกี่ยวข้องกับครอบครัวนั้นมาบอก เธออาจจะเป็นอันตราย ลองคิดดูสิ ถ้าเกิดอะไรขึ้น พวกสิบแปดมงกุฎนั่นจะได้เงินทั้งหมดของคุณแมคเคนซี่ไป ฉันต้องปกป้องเธอนะ พอฉันถึงบ้านฉันก็ถามพ่อแม่ของแซนดี้ว่าแซคเคยติดคุกมาจริงเหรอ หนูรู้ความจริงแล้วสินะ เมดิสัน เราโกหกหนูเพราะว่ากลัวว่าท่านสวแมคเคนซี่จะบอกให้หนูอยู่ห่างจากแซนดี้ถ้าเขารู้เรื่องแซคน่ะ ฉันขอโทษเรื่องที่โกหกนะ พูดถึงฉันเหรอ ฉันทำอะไรงี่เง่ามาและจุดไฟในโรงเรียนเพราะว่าบันดาลโทสะ แต่ฉันรับโทษแล้วก็เปลี่ยนไปแล้ว และไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับสาวไฮโซหน้าไหนด้วย ฉันไม่ได้มาตัดสินนาย ฉันแค่อยากรู้ความจริง เมดิสันเธอดูแย่มากเลย ฉันโดนห้ามซ้อมจนกว่าจะอาการดีขึ้น แบบนี้ไม่ดีแล้วหนูควรเริ่มกินนะ เริ่มจากน้อยๆก่อนก็ได้จ้ะ ฉันไม่อยากอาหารแต่ก็พยายามกินถั่วเข้าไป แต่ว่าจู่ๆมันก็ติดคอฉัน และฉันก็เริ่มสำลัก คุณนายสจ๊วตเป็นพยาบาล เธอตอบสนองอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำหัตถการไฮบลิกส์เพื่อช่วยฉัน เฮ้ยขอบคุณค่ะ คุณช่วยชีวิตหนูเลย เรื่องที่นักข่าวพูดมันไม่ได้ใกล้เคียงความจริงเลยนะ พวกเราผวาเลยเมื่ออ่านบทความกล่าวหาครอบครัวฉันว่าพวกเขาอดข้าวฉัน เพื่อหวังฮุบทรัพย์สินของคุณตา พวกเขาถึงกับใช้รูปที่เหมือนว่าคุณนายสจ๊วตแย่งอาหารไปจากฉันเลย นักข่าวพวกนี้ไร้จรรยาบรรณจริงๆ พวกเขาถ่ายรูปผ่านทางหน้าต่างบ้านเราแล้ว โชคไม่ดีนักที่ประชาชนเชื่อคำโกหกของพวกเขา ผู้คนโกรธบ้านสจวตแล้วก็เอามะเขือเทศเน่าไปปาบ้านพวกเขา พ่อแม่ของแซนดี้โดนไล่ออกเพราะว่าชื่อเสียงที่ย่ำแย่ ตอนแซนดี้กำลังจะกลับมาจากโรงเรียนก็มีคนสาดเศษขยะใส่เธอ แน่นอนแซคโทษฉัน กะแล้วว่าเธอมีแต่สร้างเรื่องเนี่ย ฉันสาบานว่าจะแก้ไขเองนะ ในวินาทีนั้นพวกเราก็เห็นแฟลชกล้องมาจากนอกหน้าต่าง ไอ้พวกปาปารัสซี่ ฉันจะไปสั่งสอนพวกมัน ฉันไปด้วย ฉันอ่อนแอเกินและไม่นานก็ตามไม่ทัน แต่แซกวิ่งต่อ โชคไม่ดีนักที่สุดท้ายปาปารัสซี่ก็หนีไปได้อยู่ดี ไอ้นักข่าวปลาไหลนั่นรอดไปได้ แต่ฉันกระชากกระดุมมันหลุด เช้าวันถัดมาตำรวจก็มาที่บ้านเรา เมดิสันแมคเคนซี่ เรามีเหตุผลที่เชื่อว่าหนูกำลังอยู่ในอันตรายเนอะฮะทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ เมื่อเช้ามีคนเอารูปนี้มาทิ้งไว้ที่สอนอ ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แซกไม่ได้ปาแจกันใส่หนู มีคนตัดต่อรูปขึ้นมาค่ะ เราปล่อยผ่านไม่ได้ มากับเราที่สถานีด้วยแซก ไว้คุยกันที่นั่นเนอะ ปล่อยนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย ประวัติของแซกแย่มากจนตำรวจไม่ฟังที่เขาพูดเลย หนูจะแก้ไขเอง หนูจะพิสูจน์ว่าเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด ขอโทษนะเมดิสัน เราดูแลหนูต่อไม่ได้ ตั้งแต่เรารับหนูเข้ามาก็เกิดเรื่องไม่ดีกับเราเนอะ แน่นอนว่าเงินของคุณตาหนูช่วยเราได้มาก แต่ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญกับเรามากกว่านะ พ่อแม่ของเพื่อนสนิทฉันเสียใจที่อุปการะฉัน ฉันโทษพวกเขาไม่ได้ด้วยซ้ำน่ะ โลแกนเป็นคนที่สมควรชดใช้ ฉันมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่ถ่ายรูปฉันในวันก่อน และเอาไปให้ตำรวจแน่ ตัดสินใจมาอยู่กับเราแล้วใช่ไหมะ ฝันไปเถอะ นายต้องไปสถานีตำรวจด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย แล้วบอกว่ารูปที่นายวางไว้มันปลอม เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย อย่ามาปฏิเสธเลย นายเป็นคนที่หนีไปหลังถ่ายรูปเมื่อวานนี้ ฮะ ฉัน นายพยายามมากที่จะตีสนิทฉันแล้วก็ไล่แซนดี้ไป เพราะว่านายอยากให้ฉันเลือกพ่อแม่นายเป็นผู้ปกครองไง ทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ พ่อนายรู้เรื่องอาการป่วยของตา เขารู้ว่าท่านใกล้ตาย แต่นายก็เป็นแค่หุ่นเชิด เขาเป็นคนที่ชักใยนาย ว่าไงสตีฟ ฉันได้รู้เรื่องหนึ่งโลแกนชอบบอกว่าครอบครัวของแซนดี้อยากกำจัดฉันและฮุบเงินของคุณตาไป แต่จริงๆมันเป็นแผนคุณใช่ไหม ฉันทำแผนพังตอนเลือกพ่อแม่เพื่อนเป็นผู้ปกครอง และคุณตัดสินใจทำลายชื่อเสียงพวกเขาน่ะ เธอฉลาดกว่าที่คิดเนอะ แต่เธอไม่ได้บอกใครเรื่องนี้หรอก ใจฉันหล่นวูบและฉันก็พยายามหนีทันที โลแกนกับพ่อเขาวิ่งไล่ฉันมา ฉันรู้สึกอ่อนแอแล้วก็มึนหัว ฉันทรุดลงและคิดว่าฉันจบเห่แน่ แต่ก่อนจะสลบไปก็เจอแซกอยู่ตรงหน้า ฉันได้สติที่โรงพยาบาล ครอบครัวของแซนดี้นั่งอยู่ข้างเตียง แซก ฉันนึกว่านายยังอยู่ที่สอนอซะอีก ตำรวจดูรูปดีๆอีกทีแล้วเลยเห็นว่าปลอมเน่ะ ก็เลยปล่อยฉัน ฉันกำลังจะกลับบ้านก็เห็นเธอโดนพวกบ้านนั่นไล่ตาม ฉันก็เลยไล่ไปแล้วก็พาเธอส่งโรงพยาบาลไง ขอบคุณนะแซก นายสุดยอดเลยอะ อืม หนูสร้างปัญหาให้พวกคุณเข้าใจค่ะถ้าพวกคุณไม่อยากจะยุ่งกับหนูแล้ว จำตอนเราเด็กๆได้ไหมมีหลายคนคิดว่าฉันอิจฉาเธอและเป็นเพื่อนแค่ว่าเพราะเงินน่ะแต่เธอไม่เชื่อพวกนั้นแล้วก็ไม่เคยทิ้งฉันเลยเราจะไม่ทิ้งเธอตอนลำบากเหมือนกันนะ เพราะยังไงเราก็เป็นครอบครัวหนูแล้ว ร้องไห้ซาบซึ้งแล้วก็กอดก็เหรอฉันไม่เอาด้วยหรอกแม้แซกจะทำตัวเหมือนไม่แคร์ฉันรู้ว่าเขาก็แคร์ฉันในแบบตัวเองไม่นานฉันก็ขอสารห้ามโลแกนกับสตีฟเข้าใกล้ฉันฉันชอบอยู่กับครอบครัวของเพื่อนสนิทฉันนะฉันเอาชนะปัญหาสุขภาพแล้วก็กลับไปเต้นบัลเล่ต์ตอนนี้ฉันเต้นเยอะเลยและหวังว่าคุณตาจะได้ดูฉันจากบนสวรรค์ด้วย